ตัวการันต์นั้นไม่ออกเสียง ตัวการันต์ ตัวการันต์คืออะไร ตัวการันต์คือรูปพยัญชนะหรือสระที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับ จึงไม่ออกเสียง ไม้ทัณฑฆาตคืออะไร ทัณฑ์หมายถึงไม้ ฆาตหมายถึงการฆ่าและการทำลาย ดังนั้นทัณฑฆาตจึงแปลว่าไม้ที่ใช้ในการฆ่า เป็นชื่อเครื่องหมายสำหรับการฆ่าเสียงพยัญชนะหรือสระ ทัณฑฆาตหน้าตาเป็นแบบนี้ ทัณฑฆาตใช้ฆ่าเสียงของพยัญชนะหรือสระได้ตั้งแต่ 1-3 ตัว เมื่อใส่ทัณฑฆาตแล้วไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะหรือสระนั้น ทัณฑฆาตกับการันต์ไม่เหมือนกันนะคะ การันต์แปลว่าอักษรที่อยู่สุดท้าย หมายถึงอักษร 1-3 ตัวท้ายพยางค์ซึ่งไม่ออกเสียงเพราะมีทัณฑฆาตกำกับ เราเรียกอักษรที่ถูกทัณฑฆาตฆ่าเสียงว่า การันต์ เพราะเราใส่ทัณฑฆาตไว้บนตัวอักษรตัวสุดท้าย ตัวอย่างนะคะ คำว่าอาทิตย์ เรียกว่า ยอการันต์ หมายถึงตัวยอยักษ์ซึ่งไม่ออกเสียงเพราะมีทัณฑฆาตกำกับ จันทร์ เรียกว่า ทอรอการันต์ หมายถึงตัวทอและรอ ซึ่งไม่ออกเสียงเพราะมีทัณฑฆาตกำกับ การบ้านวันที่ 11 สิงหาคม 2564 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 78 ถึง 79 ข้อที่ 3 โดยสามารถศึกษาเนื้อหาได้จากหนังสือหลักภาษาไทย หน้า 104 ถึง 109 ค่ะ